ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะจุดที่2ที่เรามานี้เราเตรียมธูปนะคะ เตรียมธูปมาเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมาขอพรนะคะ พระพุทธนาคปรกนะคะแล้วก็จุดที่2จะเป็นหลวงพ่อทันใจแล้วก็จุดที่3ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกนั่นเองนะคะ ซึ่ง3จุดนี้นะคะถือว่าเป็น พระพุทธรูปนะคะที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะประจำวัดเขาศาลาที่อยู่บนยอดเขาสูงนะคะท่านผู้ชมจะมองเห็นนะคะโอเคเนาะ จุดนี้นะคะท่านผู้ชมจะมองเห็นพระนะคะพระ พุทธนาคปรกศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งถือว่าสร้างขึ้นมาก่อนนะคะด้วยน้ำพักน้ำแรงของ ศรัทธาญาติโยมนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกวันเสาร์นะคะที่ถูกตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็มีความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะแม้แต่เครื่องบินจะขี่ข้ามเนี่ยข้ามพระ พุทธนาคปรกนี้ก็ไม่ได้นะคะแม้แต่องค์หลวงตามหาบัวที่จะมาในโครงการผ้าป่าช่วยชาติเนี้ยนะคะท่านก็เคยขี่มาลงอยู่ที่นี่นะคะแต่ตอนนี้ด้วยญาณของท่านด้วยพลังสมาธิของท่านว่าน่าจะมีทวยเทพหรือน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาอยู่ข้างบนนี้นะคะท่านก็เลยให้ไปลงอยู่ข้างหน้าเขาศาลานะคะท่านก็เลยได้เอาเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่นั่นแล้วก็มานะคะ นี่ ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะที่สำหรับการมาเที่ยวเพื่อความ สุขนะคะเป็นวัดเขาศาลานะคะเนี่ยจะเป็น แบบนี้นะคะให้เราดูเนาะมาดูค่ะนี่คือผาเนาะ ผานะคะ ท่านผู้ชม จุดนี้นะเป็นจุดที่เจ้าพระคุณสมเด็จนั่งตรงนี้โอ้ได้กระรอกเห็นไหมเอ้ยเห็นไหม
พี่ไม้พี่ไม้มาดูกระรอกเร็ว
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ไปแล้วนู่นน่ะ